ปีที่แล้วรู้สึกจะมี 30,000 มั้งเมื่อประมาณต้นปีประชุมกันแล้วมี เงินเดือนเพิ่ม 5,000 <laughs> ปีนี้ไม่รู้เป็นไงนะ ปีนี้ผลประกอบการอาจจะไม่ดีนะโควิดระบาด สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ ช่อง pongsak wongniboonkit Channel นะครับ วันนี้เราก็มาพร้อมกับหัวข้อหนึ่งนะครับ เรื่องของ Cashflow นะก่อนจะไปเราไปดูกันก่อนอื่นต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ ด้านหลังของผมนี่ก็คือ หน้าช่องของผมเองครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ก็หลังจากที่ออกรายการ R2 Link Talk ไปนะครับ ก็มีคนมาชื่นชอบนะครับ ขอบคุณคำชมมากมายนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตาม ตอนนี้ยอดกดติดตามนะครับ 113 คนแล้ว เย้ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็พยายามจะทำคอนเทนต์ดีๆออกมาอีกนะครับ สำหรับวันนี้ผมพงศักดิ์นะครับ ก็มาพร้อมกับคอนเทนต์หนึ่ง ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย เคยมีความคิดว่าอยากจะมีอิสรภาพทางด้านการเงินเนี่ย ไม่ใช่เรียกความคิดเนี่ยเรียกว่าความฝันของทุกคนเลยดีกว่า ผมก็เข้าไปค้นพบนะว่า อย่าเรียกว่าค้นพบเลยดีกว่า เรียกว่าหาความเหมาะสมของส่วนตัวดีกว่าว่า คำว่าอิสรภาพทางด้านการเงินเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยคงมีความหมายไม่เหมือนกันสำหรับของผมเนี่ย ผมเจอแล้ว แต่มันไม่ใช่การมีเงินมากๆนะ หรือการทำรายได้ได้มากๆ หรือการประหยัดค่าใช้จ่าย แต่สิ่งที่ผมค้นพบก็คือการที่เรามันมี ความสบายใจอ่ะ มีความสบายใจในทุกๆวันทุกๆเดือน หรือทุกๆปีที่ผ่านไป แล้วเราสามารถควบคุมมันได้ เราเห็นโครงสร้างของมัน เรามีสภาพคล่องอย่างเพียงพอ แล้วก็มีชีวิตที่ smooth ถ้าเปรียบเสมือนลมหายใจก็เหมือนคนที่ไม่เคยหายใจติดขัดเลย ไม่เคยเป็นหวัด เราเคยเป็นหวัดไหมครับ หรือหายใจติดขัดตายไหมครับ ไม่ตาย แต่ว่ามันน่ารำคาญมากเลยเนาะ นั่นแหละครับ นั่นแหละคืออิสรภาพทางการเงินของความรู้สึกของผมที่ผมค้นเจอว่า ถ้าเรามีชีวิตอย่างนี้ได้ มีความ stable มีความปลอดภัย แล้วก็มีความ smooth อย่างนี้ได้ ทุกๆวัน ทุกๆวัน ผมเชื่อว่ามันเป็นชีวิตที่ ดีมากๆ ถ้าใครอยากมีชีวิตที่ดีๆแบบนี้ เรามาเริ่มต้นกันครับ สำหรับวันนี้ผมพาไปดูหนึ่งกลยุทธ์ละกันที่ผมใช้ เป็นประตูด่านแรกเลย ที่ทำให้เราเข้าสู่อิสรภาพ อยากรู้ไหมครับ ถ้าอยากรู้ไปเลย แต่ก่อนไปกดติดตามด้วยนะ ไป โอเคครับ ก็มาที่หน้า Excel เลยนะ ใครที่เคยทำรายรับรายจ่ายเนี่ย เราจะได้รู้สึกว่ามันเหมือนอยากขมอะเนาะ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะที่ทำรายรับรายจ่ายไม่เคยประสบความสำเร็จเลย ทุกแอป ไม่ว่าจะเป็น Android ไม่ว่าจะเป็น iOS โหลดทุกแอป ทั้งเสียตังค์แล้วก็ไม่เสียตังค์ โอ้มันไม่ประสบความสำเร็จอ่ะ มันอาจจะเป็นที่ตัวแล้วก็นิสัยของตัวผมเองด้วยนะ ผมก็เริ่มค้นพบว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่ว่าสูตรสำเร็จของสูตรสำเร็จหรือทฤษฎีเนี่ยมันจะใช้ได้กับทุกๆคน ทฤษฎีดีสูตรสำเร็จดีครับแต่ว่าทฤษฎีกับสูตรสำเร็จนั้นมันก็ต้องเหมาะใช้กันกับตัว ไลฟ์สไตล์เราด้วย ผมได้ไปค้นเจอที่มันเหมาะกับผมแล้วก็ครอบครัวแล้วกันแล้วผมก็ทำนั้นได้อย่างต่อเนื่อง นานหลายปีแล้ว ย่างเข้าก็จะเข้าใกล้สักประมาณปีเกือบจะปีที่10แล้ว ก็พรูฟมาแล้วส่วนหนึ่งเลยที่ทำให้แบบฐานะความเป็นอยู่ของครอบครัวดีขึ้นนะครับแล้วก็ มีความสบายใจมากขึ้นนะครับใกล้เคียงกับความรู้สึกที่หลายๆคนเรียกว่าอิสรภาพทางด้านการเงินไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าผมมีความสบายใจนะครับก็เราจะเรียกว่ารายรับจ่ายไหมมันก็อาจจะใช่แต่ว่าในความรู้สึกผมเรียกมันว่า cash flow แล้วกัน cash flow ในความรู้สึกผมเนี่ยมันเปรียบเสมือนลมหายใจของเรา ถ้าเรารู้ว่าเราจะหายใจติดขัดตรงไหนรู้ก่อนล่วงหน้าแล้วก็แก้ไขมันได้ก่อนแต่การทำ cash flow ของผมกับครอบครัวเนี่ยผมทำที่เป็นลักษณะ cash flow projection ครับ12 เดือนนะ12 เดือนแล้วก็1 เดือนมารีวิวกัน1ครั้ง วันนี้ผมจะมา sample ให้ดูแล้วกันเนาะยกตัวอย่างมาตัวอย่างหนึ่งก็เป็นของครอบครัวผมเองนะครับก็ตัดทอนไปบ้างหลายๆส่วนแล้วนะครับเอาเฉพาะตัวสำคัญสำคัญแล้วกันให้เห็นนะครับ ตัว cash flow เนี่ยมันมีทฤษฎีอยู่ไปลอง search หาดูได้นะครับแต่ว่าผมเอามาแชร์ของครอบครัวผมแล้วกันที่ผมทำจริงๆแล้วผมแบ่งหมวดหมู่มันเป็นยังไงยังไงบ้างอาจจะไม่ตรงกับทฤษฎีหรือไม่ตรงกับหลักการบ้างแต่มันตรงกับจริตของผมนะครับก็ลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้กันเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์ในลักษณะที่เป็นเหมือนที่ผมทำในครอบครัวผมเองเลยแล้วกันเนาะ อ่ะไปกันเลยครับ ในบรรทัดที่1เนี่ย ผมก็จะเขียนว่ารายรับนะแล้วก็ด้านตั้งเนี่ยมันก็จะไล่ไปมกราคมกุมภามีนาเมษาไล่ไป12เดือนแล้วก็บรรทัดช่องสุดท้ายจะเป็นช่องรวมตัวรายรับเนี่ยช่องนี้ถ้าเรากดคลิกเข้าไปมันจะเป็น summary ก็คือยอดรายรับรวมในเดือนเดือนนั้นๆนะครับถ้าผมแยกไปเนี่ยเห็นไหมเดือนกุมภาเดือนมีนาเมษากรกฎาธันวารวมกันมีกี่บาทอันนี้ก็คือตัว summary รวมผมไฮไลท์ไว้เป็นสีเขียวแล้วกันเนาะจะได้ไม่งง สีเขียว สีเขียวสิสีเขียว <laughs> สีเขียว ก็เป็นรายรับรวมนะครับในรายรับเนี่ย ไส้ในจริงๆเราแบ่งไปได้หลายอย่างนะ บอกก่อนว่าตัวของครอบครัวเองอ่ะมันเป็นลักษณะคล้ายๆกึ่งผู้ประกอบการแล้วกันเนาะรับเงินเดือนไหมก็มีสัดส่วนที่เป็นเงินเดือนนะครับแล้วก็มีสัดส่วนที่เป็นการประกอบการมาจาก performance หรือการทำงานหรือการขายหรือเรียกว่าค่าคอมแล้วกันเนาะนะครับ โอเครายได้ของ รายรับเนี่ย แบ่งเป็นสักประมาณ4ส่วนใหญ่ๆแล้วกันของผมเองของใครที่มากกว่านี้ก็คือแบ่งสรรปันส่วนได้ตามปกติเลยนะครับหรือใครมีเฉพาะเงินเดือนเราก็ไปปรับประยุกต์ได้ของผมก็จะแบ่งเป็นค่าคอมมิชชั่นนะครับเงินเดือนและค่า retaining นะครับแล้วก็ตัวปันผลนะโอเคเราก็เริ่มเห็นนะครับว่าเราใส่เราได้อะไรเท่าไหร่ก็ใส่ลงไปใส่ลงไปนะครับอันนี้ก็คือหมวดในหมวดหมู่ของรายรับนะ ถัดไปครับมาในส่วนของรายจ่ายมั่งตัวรายจ่ายเนี่ยผมไฮไลท์เป็นสีแดงแล้วกันเนาะจะได้ไม่เห็นชัดๆสีแดงรายจ่าย เอามันให้มันเป็นสีขาวนิดนึงมันจะได้เห็นเดี๋ยวไม่เห็น รายจ่ายเนี่ยเขียนไว้เป็นรายจ่ายคงที่ตามหลักการมันก็จะเป็นรายจ่ายคงที่หรือรายจ่ายแปรผันได้หลายอย่างนะหลายสัดส่วนครับเขียนเป็นลักษณะที่เป็นยังไงก็ได้แต่ผมเขียนเป็นรายจ่ายคงที่แล้วกันนะครับรายจ่ายคงที่ของแต่ละครอบครัวคงไม่เหมือนกันของครอบครัวผมเนี่ยก็จะแบ่งเป็นเงินเดือนแม่นะครับเงินเดือนภรรยาเงินเดือนส่วนตัวแล้วก็ค่าจ้างของแม่บ้านแล้วก็พี่เลี้ยงนะครับแล้วก็แบ่งเป็น งบประมาณซื้อของเข้าบ้านเนาะทำบุญแล้วก็งบประมาณของลูกประจำเดือนที่เราจะต้องใช้กับลูกในเรื่องต่างๆมากน้อยปรับปรุงได้ ตัวรายจ่ายตรงนี้1ปีเนี่ยผมก็จะมารีวิวกับภรรยา1ครั้งเหมือนเป็นประชุมบริษัทนะเนาะว่าเงินเดือนเราจะเพิ่มไหมเช่นสมมติว่าเงินเดือนเราเพิ่มไหมปัจจุบันเงินเดือน 35,000 มีเงินเดือนส่วนตัว 35,000 ด้วย <laughs> ก็ต้องยกตัวอย่างว่าตัวของมงเองกับครอบครัวแบ่ง เป็นหมวดหมู่อย่างนี้จริงๆนะก็คือเงินเดือนแยกออกมาเนี่ยก็คือมีใช้ประมาณ 35,000 ต่อเดือนก็เอาไปคุณเอาไปใช้อะไรก็ได้เหมาไปเลยคุณจะไปใช้นู่นใช้นี่อะไรเงี้ยก็ว่ากันไป ใช้ได้ไม่เกินนี้ต่อเดือนนะครับถ้าใช้น้อยก็จะแบ่งมีเงินเก็บอยู่ในส่วนตัวด้วยนะครับเนี่ย เดือนที่ปีที่แล้วรู้สึกจะมี 30,000 มั้งเมื่อประมาณต้นปีประชุมกันแล้วมี เงินเดือนเพิ่ม 5,000 <laughs> ปีนี้ไม่รู้เป็นไงนะปีนี้ผลประกอบการอาจจะไม่ดีนะโควิดระบาดอาจจะมีการลดเงินเดือนได้ <laughs> โอเคนะ เงินเดือนพี่เลี้ยงนะครับถ้าประจำปีเพิ่มให้เขาก็จะมาอยู่ในงบประมาณนี้ครับซื้อของเข้าบ้านทำบุญลูกๆอะไรเงี้ยจริงๆถ้ามันมีปีกย่อยนะผมก็อาจจะตัดออกบางส่วนไปด้วยเพราะว่ามันอาจจะยิบย่อยเกินไปนะครับก็แล้วแต่ถนัดรวมรายจ่ายคงที่นะครับก็อยู่ต่อเดือนเนี่ยก็ summary มาของผมก็จะประมาณ 145,000 นะครับ ไปในส่วนของการออมบ้างในหมวดหมู่ที่2ผมใส่เป็นสีเหลืองแล้วกันเนาะ ผมแยกเป็นการออม จริงๆมันต้องเป็นการออมและการลงทุนแล้วกันเนาะพิมพ์ไปนิดนึงการออมและ การลงทุน ได้ ของผมรวมกันในการออมและการลงทุนเนี่ยผมแบ่งเป็นหลายหมวดหมู่มากนะก็อันแรกก็ตามสิทธิลดหย่อนภาษีเนาะก็จะเป็น RMF RMF ก็ อันนี้น่าจะ2คนนะ ใช่ใช่2คนเดือนละ 50,000 ก็ปีหนึ่งเท่าไหร่ 600,000 600,000 ก็2คนที่ใช้ลดหย่อนภาษีผมกับภรรยาก็คนละ 300,000 นะเนาะตามเกณฑ์ 15% ของรายได้ไม่เกิน 500,000 ใช่ไหมแต่ว่ามันรวมกันกับบำนาญด้วยใช่ไหมไม่เกิน 500,000 ก็ ผมซื้อบำนาญอีกส่วนหนึ่งนะก็เป็นบำนาญอีกเดือนละ 40,000 2คนก็คนละ 20,000 นะเนาะเนี่ยก็กลายเป็นคนละ 500,000 พอดีเนาะในการใช้สิทธิ์ลดหย่อนที่กรมสรรพากรกำหนดให้ จริงๆแล้วใครจะซื้อ RMF มากกว่านี้ก็ได้นะครับหรือจะไม่ซื้อบำนาญก็ได้ก็แล้วแต่พอร์ตแต่ละครอบครัวเลย วันนี้ผมไม่ได้พูดเรื่องนี้เดี๋ยวค่อยแชร์ย่อยไปใน segment ถัดไปแล้วกันเนาะว่าทำไมผมซื้อแบบนี้จริงมันมีเหตุผลนะครับ ถัดไปเป็นกองทุนรวมหุ้นไทยผมก็จะมีการ เหมือนการออมผ่านกองทุนรวมหุ้นไทยด้วยเป็นแบบ DCA นะครับก็เฉลี่ยปัจจุบันก็ประมาณ 18,500 นะครับกองทุนรวมต่างประเทศด้วยนะครับก็ DCA อยู่นะครับเดือนละประมาณ 17,000 นะครับ หุ้น ออมหุ้นอยู่ด้วยนะครับออมหุ้นนะอยู่เดือนละ 40,000 นะกองทุนรวมปันผลนี่หวังว่าข้างหน้าจะมีปันผลให้เรานะครับ ก็ได้อย่างสม่ำเสมอนะครับปีนี้ปันไหมอย่าถามไม่ปัน <laughs> ที่ประกาศปันก็ลดด้วย <laughs> เว้ยดีตามเศรษฐกิจนะ โอเคครับเอารวมปันผลอีกเดือนละ 35,000 นะครับเก็บหน่วยไปเดี๋ยวค่อยไปขยายแล้วกันว่าผมมีแนวคิดยังไงในการออมเนี่ย segment หน้าแล้วกันวันนี้มาเรื่องของ cash flow ออมหุ้นด้วย อันนี้เป็นออมหุ้นอันนี้เป็นออมหุ้นเนี่ยเป็นเหมือน มันพูดยังไงดีวะ <laughs> อันนี้มันหุ้นกับออมหุ้นมันไม่เหมือนกันนะมันเป็นหุ้นก็คือเหมือนเราเอาเงินใส่เข้าไปแล้วค่อยซื้อถูกไหมแล้วก็ออมหุ้นเนี่ยออมหุ้นก็จะเป็นเหมือนกับ เรียกว่ายังไงอะ ตัดบัญชีอะ เขียนผิดนี่มันต้องเป็นตัวนี้ แก้ก่อน ออมหุ้นเนี่ยมันเดือนละประมาณ 40,000 แล้วก็หุ้นธรรมดาเนี่ยเอาใส่เป็นบัญชีเดือน 20,000 เพื่อเทรดนะก็แยกบัญชีกันอยู่นะอันนี้ก็แล้วแต่นะก็เป็นการออมและการลงทุนต่อเดือนของผมอยู่ประมาณสักวันเดือนละประมาณ 220,000 นะ มา part การป้องกันความเสี่ยงบ้างตัวประกันนะใส่สีอะไรดีสีฟ้าแล้วกันเนาะ ดูสว่างสดใส ตัว part ของประกันสีฟ้านะครับก็แบ่งเป็นส่วนของตัวประกันสุขภาพและอุบัติเหตุพูดง่ายๆก็คือเรื่องของสวัสดิการละกันแล้วก็ตัวทุนประกันหรือ protection แบ่งเฉลี่ยจริงๆมันจ่ายเป็นปีนะ แต่ว่าผมเอามาเกลี่ยเป็น cash flow แล้วกันเดี๋ยวถ้าทำเป็นปีแล้วจะยิ่งงงงวยสับสนมากผมก็มาเฉลี่ยแล้วกันว่า ถ้าเราจ่ายเป็นเดือนเนี่ยตกอยู่เดือนละประมาณเท่านี้ครับประกันอุบัติเหตุสุขภาพนะครับเดือนละ 16,000 นะครับก็อันนี้หลายคนนะน่าจะเป็นของผมภรรยาแล้วก็ลูก2คนนะเดือนละประมาณ 16,000 ทุนประกันอยู่สักประมาณที่ออมกับ ประกันที่ซื้อเป็นแบบทุนประกันเนี่ยก็คือเดือนละประมาณ 30,000 นะครับก็มีทุนการความคุ้มครองถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ มีหลักทรัพย์อีกก้อนนึงไม่รวม asset ที่เราทำเนี่ยมาคุ้มครองครอบครัวนะ อ่ะเดือนละ 46,000 ส่วนของสาธารณูปโภคบ้างนะผมแยกเป็นอีกส่วนหนึ่งเอาเป็นสีอะไรดีสีน้ำตาลอ่อนเนาะสาธารณูปโภคเนี่ยของที่บ้านใช้อะไรบ้าง มาดูกัน ผมมีค่าน้ำค่าไฟเดือนละ 4,500 ช่วงนี้ก็น่าจะทะลุนะอันนี้มันแบบ projection ช่วงนี้ค่าไฟอย่างเดียวก็ 5,000 เกือบ 5,000 แล้วอ่ะบ้านผมอะไม่รวมค่าน้ำอะNetflix มีไหมใครมีค่า Netflix บ้าง <laughs> นี่ผมเลือกแบบ350ใช้ได้4 user <laughs> อยากได้ไหมใช้ไม่พอ <laughs> อินเทอร์เน็ตบ้านผมจะใช้รุ่นแบบของอะไรของ True อ่ะ640ค่าโทรศัพท์มือถือ2คนเป็นแพ็กเกจประมาณคนละประมาณ 1,100 อ่ะ แบบ unlimited อ่ะ ค่าน้ำมันนะครับเดือนละ 6,000 จริงๆเหมือนจะใช้ไม่ถึงเลยนะ 4,000 กว่าเองมั้งไม่เป็นไรตั้งงบไป 6,000 แล้วก็ Easy Pass บ้านผมใช้ Easy Pass เนี่ยทางด่วนใส่ 3,000 นะครับชำระหนี้สินบ้างมาดูกันครับ เราเพิ่งมีหนี้ใหม่ขึ้นมานะผมไปซื้อบ้านมาใส่สีอะไรดี ใส่สีเทาเดียว ไปซื้อบ้านใหม่มาซึ่งซื้อมาไม่นานเองซื้อมาเมื่อ สิ้นปีที่แล้ว ประมาณนี้เลยพันอยู่นะครับเดือนละ 50,000 นะใส่ไปปุ๊บก็ชำระหนี้สินบ้านไปเดือนละ 50,000 นะโอเค รวมค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะครับก้อนนี้เลย 480,000 ก็ summary บวกบวกกันบวกบวกกันเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ คงเหลือสะสมประจำเดือน เอาไอ้ช่องรายรับนะลบรายจ่ายครับแล้วก็ คงเหลือสะสมตรงเนี้ย ผมให้ความสำคัญมากๆนะกว่าเรื่องอื่นเลยกว่าเรื่องของรายรับที่เยอะเอาสีอะไรดีสีม่วงแล้วกันเนาะ จะได้เห็นใช่ไหม จริงๆแล้วข้อ36เนี่ย ผมมาค้นพบความลับอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ ตัวบรรทัดที่36เนี่ยที่ผมเขียนว่าการสะสมคงเหลือเนี่ยมันคือหัวใจแบบ หัวใจที่สุดเลยนะของการทำ cash flow นะครับหรือการทำรายจ่ายก็ตามยกตัวอย่างให้เห็นภาพอย่างนี้นะครับ ถ้าผมเหลือเดือนนี้118,000เดือนหน้าตารางค่าใช้จ่ายของผมเหมือนเดิมปุ๊บมาปันผลไม่มีค่าใช้จ่าย fixed cost ผม copy paste ไปเหมือนเดิมนะ ผมมีค่าใช้จ่าย fixed cost เท่านี้ลบด้วยเงินที่เหลือ ไอ้เงินคงเหลือสะสมของผมเนี่ยถ้าผมผูกสูตรเข้าไปคือตรงนี้นะ มันก็คือเอา รายรับในเดือนนั้นลบรายจ่ายในเดือนนั้นบวกด้วยเงินที่เหลือของเดือนที่แล้ว ถูกไหมมันก็จะเหลือเท่านี้เพราะฉะนั้นไอ้คงเงินคงเหลือสะสมตรงนี้ในแต่ละเดือนเนี่ยถ้าผมเหลือมากขึ้นเรื่อยๆทุกๆเดือนตรงนี้ มันหมายความว่าผมจะมีเงินสะสมตรงนี้เหลือคงติดบัญชีเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆจนจบปีอย่างเงี้ยตามตาราง projection ของผมจบปีผมจะมีเหลือสักประมาณ 590,000 ไอ้เงินก้อนนี้สีม่วงจนจบปีเนี่ยผมก็จะมาเกลี่ยว่าไอ้เงินก้อนนี้ที่มันเหลืออยู่เอาไปทำอะไรดีนะได้หลายอย่างเลยนะ เอาไปทำโปะหนี้สินก็ได้หรือจะเอาไปท่องเที่ยวก็ได้นะส่วนหนึ่งหรือจะเอาไป ลงทุนหรือจะไปพิจารณาการซื้อประกันเพิ่มเติมให้มันมั่นคงหรือการจะ การลงทุนในหุ้นหรือการที่เราจะซื้อกองทุนรวมปันผลเพื่อให้สร้างกระแสเงินสดเพิ่มเติมมากขึ้นเรื่อยๆก็ได้ จริงๆตรงนี้ผมให้ความสำคัญมากๆทำไมเป็นอย่างนั้น ลองนึกภาพนะครับสมมุติว่า เรามีรายรับ ลบรายจ่ายลบเงินออมลบค่าใช้จ่ายลบหนี้สิน มันก็ถ้ามันโตกันเหลือศูนย์มันก็น่าจะโอเคอันนี้คือความรู้สึก ของเวลาเรามีชีวิตครอบครัวปกติทั่วๆไป ลองนึกภาพกลับกันใหม่นะครับถ้าวันนี้เราเป็น ร้านกาแฟแล้วกันผมบอกว่าผมมีรายรับ 600,000 ต่อเดือน 500,000 ต่อ 600,000 ต่อเดือน ลบด้วยค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายในร้านค่าเช่าร้านค่าพนักงานลบเงินลงทุนที่เผื่อจะขยายร้านแล้วลบเงินสะสมออมทรัพย์เผื่อเป็นฉุกเฉินของร้านแล้ว ทุกๆเดือนเนี่ย รายรับลบค่าใช้จ่ายที่ผมพูดถึงเนี่ยมันเหลือศูนย์ทุกเดือนเลยผมถามนิดนึงรู้สึกยังไง มันรู้สึกไม่ดีเลยเนาะเหมือนทำธุรกิจมาแล้วมันแบบ มันไม่เหลือแต่ทั้งที่ก็มีแบ่งเก็บเรื่องของลงทุนแล้วก็เก็บออมเพื่อฉุกเฉินแล้วนะ อันนี้แหละอยากให้เห็นความรู้สึกแบบนี้แต่พอมันเป็นชีวิตคนเรามันทำไมเราไม่รู้สึกอย่างนั้นน่ะเราบอกเราออมแล้วมันไม่ต้องเหลือก็ได้ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ชีวิตคนเรา จะแบบพลิกหน้ามือไปหลังมือผมก็คือตัวช่องสีม่วงเนี้ย ซึ่งได้ผมได้เรียนรู้แล้วผมรู้สึกว่าชีวิตมันเปลี่ยนจริงๆนะหลักเกณฑ์ง่ายๆก็เลยเป็นกฎกติกาหลักของครอบครัวผมเลยนะที่ผมยึดไว้ไม่ว่ารายรับเราจะเท่าไหร่ ลบรายจ่ายลบเงินออมลบเงินลงทุนลบภาระหนี้สิน ก้อนสุดท้ายตรงนี้ต้องเหลือติดบวกทุกเดือนไม่ว่าจะบวกมากหรือบวกน้อยนะครับขอให้มันบวกเพราะตรงนี้ในความสุขผมมันเหมือนกำไรสะสม นั่นแหละ เช่นสมมติว่าผมบอกว่าจบปีผมมีเหลืออยู่ประมาณ 590,000 โดยที่ไม่ต้องจ่ายอะไรเรียบร้อยแล้วสิ่งที่ผมคิดผมจะทำอะไร ผมว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยผมเพิ่งซื้อบ้านผมจะเอาก้อนนี้ไปโปะบ้านเห็นไหมครับ นั่นแหละ มันก็เลยมีเหตุผลว่าทำไมบ้านหมดไวหรือภาระหนี้สินเราหมดไว หรือถ้าเรามีช่องทางอื่นที่การลงทุนที่ดีกว่า เช่นในช่วงนั้นมีหุ้นมาขายที่ในลดราคา หรือมีอะไรก็ตามที่เราต้องการเนี่ยสามารถแบ่งสรรปันส่วนไปได้ นี่คือ surplus ตัวที่ไม่ไปยุ่งกับเงินออม อันนี้คือกฎเหล็กของครอบครัวเลยนะ ทีนี้ เราก็ไล่อย่างเงี้ย 12 เดือนไปเรื่อยๆครับ มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภา แล้วก็จบ 1 ปี ผมมาดูสรุป 1 ปีได้นะครับ รายได้ประจำปีเนี่ยประมาณ6ล้าน3นะของคน 2 คนสามีภรรยานะ รายจ่ายทั้งปีนะครับประมาณ5ล้าน7ตัวรายได้เนี่ยแนะนำอย่างนี้ละกัน ถ้าสมมุติว่ามีอาชีพที่คล้ายๆกับผมที่มีรายได้ไม่แน่นอน การจะทำรายรับรายจ่ายหรือ cash flow projection เนี่ยมันทำลำบาก มันไม่เหมือนคนที่มีฟิกเงินเดือนประจำนะ ผมให้ไกด์นิดนึงว่าให้เราเอารายรับที่เราคิดว่าไม่ได้ไม่ได้อะได้เท่าไหร่ลงไปเป็นรายได้ขั้นต่ำ เพราะฉะนั้นถ้าเราลงรายได้ขั้นต่ำแล้วเรา run cash flow projection ได้ จนตารางมันรอดอะตารางมันไปได้อะ มันก็หมายความว่าถ้าเราได้รายได้มากกว่านี้ ตัวส่วนที่มันเป็นคงเหลือสีม่วงหรือ surplus ตรงนี้มันก็จะเหลือมากขึ้น แต่ถ้าใครบอกว่าเอาตัวรายได้ขั้นต่ำต่อปีหรือต่อเดือนเนี่ย แบบไม่ได้ไม่ได้ลงไปแล้วเนี่ยเป็น minimize สุดแล้วเนี่ยทำปุ๊บแล้วไอ้ตัว surplus มันติดลบอย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่สนุกนะ มันอาจจะไม่สบาย เราอาจจะต้องปรับฐานขึ้นมานิดนึง ฐานขึ้นมานิดนึง จนถึงฐานจุดหนึ่งอ่ะที่ทำให้งบการเงินหรือ cash flow projection ของเราอะ smooth ทั้งหมด แล้วก็ย้อนกลับไป อันนั้นคือยอดขายหรือรายได้ที่เราต้องหาเป็น minimize ที่จะทำให้ชีวิตเรามีความ smooth อย่างเงี้ย1ปี อันเนี้ยเราดูจากงบได้เลยอ่ะย้อนกลับมาคือรายได้ทั้งปีอ่ะผม minimize คือ6ล้าน3ที่ไม่ได้ไม่ได้ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย รายจ่ายทั้งปี5ล้าน7ในรายจ่ายแบ่งเป็นอะไรบ้างของผมเป็นรายจ่ายคงที่ รายจ่ายของพี่คงที่ของผมเนี่ยในความรู้สึกผมมันคือกินใช้ให้พ่อแม่นะครับ แล้วก็ surplus ในบ้านอะไรต่างๆ พวกนี้ นะครับ คิดเป็นประมาณ 23%นะของรายจ่ายของรายรับทั้งปี ตัวออมนะครับ ตัวออมและออมและลงทุนนะครับ ปีหนึ่งตกอยู่ประมาณ2ล้าน6หรือออมอยู่ประมาณ 41.57% เป็นไงครับ เขาบอกว่า 10%เนี่ย คนทั่วไปควรออมได้อย่างน้อย 10% 20% เศรษฐี 40% นี่ อนาคตผมน่าจะเป็นอภิมหาเศรษฐีได้นะครับ <laughs> ไม่เล่นไม่เล่นนะครับ ก็ จริงๆมันก็ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆนะ มันไต่ขึ้นมาถึงระดับ 41% เริ่มต้นมันแบบออมลำบากอะค่าใช้จ่ายมันเยอะ แล้วก็แปรผันไปเรื่อยๆนะ 10% 5 11 12 13 ขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะว่าประจำปีเวลาผมสรุปทีนึงอ่ะ ผมก็จะมา แบบกันงบพวกนี้เพิ่มเติมด้วยนะ พิจารณาว่าอะไรเพิ่มไม่ใช่เพิ่มแต่เงินเดือน เรามาดูเงินออมเพิ่มไหม เช่น ปีที่แล้วเพิ่มออมในหุ้นเพิ่มขึ้นมาเป็นแบบ trading นะเห็นไหมแล้วก็เพิ่ม part ของประกันไหมประกันสวัสดิการที่เราจะต้องเพิ่มเติมอะไรเงี้ยสาธารณูปโภคเพื่ออำนวยความสะดวกในบ้านอย่างเงี้ยผมเพิ่ม ไปซื้อบ้านมามีภาระหนี้สินเพิ่มเติมก็มีในช่องส่วนภาระหนี้จะเพิ่มเงินเดือนแม่ไหมต่อปีเพิ่มขึ้นไป ไปใน part ของประกันครับประกันตรงนี้มันเป็นส่วนของประกันที่เป็นเนี่ยอะไรทุนประกันกับสวัสดิการเนาะ ก็อยู่ประมาณ 8% นะครับชำระอยู่ประมาณ 8% สาธารณูปโภคนะครับอยู่ประมาณ 3% ประมาณ 200,000 ชำระหนี้สินประมาณ 600,000 เนาะก็คือประมาณ 10% นะอันนี้ก็คือโครงสร้าง Cash Flow Projection ประจำปีของครอบครัวผมเอง อันนี้ก็ใช้จริงๆนะก็ บอกเลยว่า ทำครั้งแรกอ่ะมันก็อึดอัดนิดนึงเพราะว่าแต่มันอึดอัดน้อยอ่ะเพราะว่ามันตอนเราทำอ่ะเราก็จะต้องตั้งงบก่อนว่า เราจะใช้เท่าไหร่แบบไหนยังไงก็ลองคีย์เลขไปแล้วค่อยๆปรับ learning by doing ไปเรื่อยๆว่าให้มันเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของครอบครัวเราแล้วกันนะครับ อะไรอีกเนี่ยมีไหมก็ประมาณนี้นะ cash flow projection นะ cash flow projection ของบ้านผมก็ประมาณนี้จริงๆเนี่ยตัดทอนละเอียดปลีกย่อยไปจริงๆผมทำละเอียดกว่านี้นะแล้วก็มีปลีกย่อยเพิ่มเติมด้วยมีบัญชีของบริษัทด้วยนะครับก็อันนี้แยกไปเอาเฉพาะของส่วนตัวแล้วกันนะก็ ให้เห็นภาพนะครับผมว่าพอถึงจุดนี้หลายๆคนนะครับ สิ่งที่ฟังคลิปผมจบตอนนี้ ผม อยากจะบอกจริงนะครับว่า ขอให้ทำขอให้ลองนะครับ ลองดูผมก็ลองจากหลายๆหัวข้อที่ไปหาข้อมูลมาก็มาถูกจริตกับอันเนี้ย แนะนำนะครับเราไม่รู้หรอกว่า ศาสตร์ไหนทฤษฎีอะไรมันจะเหมาะกับครอบครัวเราแต่สิ่งที่สำคัญคือผมขอให้ลองนะครับลองเสร็จปุ๊บแล้วก็ จับกับความรู้สึกว่ามันไปกันได้ไหมกับครอบครัวตัวเองแล้วพอทำนานๆเข้านานๆเข้ามันจะเป็น รูปลักษณ์แล้วก็ปรับปรุงพัฒนาเป็นในรูปแบบของครอบครัวของเราเองนะครับ แล้วก็เชื่อผมนะครับผมการันตี 100% เพราะว่า จากที่การเงินไม่ดีในสมัยย้อนหลังไปสมัยแบบ 7 8 9 ปีที่แล้วเงี้ยก็ค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นมาจากองค์ประกอบ 2-3 ส่วนหนึ่งก็คือมันต้องตั้งใจทำงานอยู่แล้วครับแล้วก็รายได้จะได้เพิ่มเติมแล้วก็ตัวแปรที่สำคัญที่ทำให้ชีวิตมัน smooth แล้วก็ ไม่มีปัญหาน่ะผมว่าหนึ่งในนั้นน่ะ 80% ส่งผลมากๆก็คือการทำ cash flow projection อย่างที่ผมวันนี้ผมอธิบายไว้นะครับผมอยากให้ทำนะครับ คลิปถัดไปนะครับเรามาเจอกันนะครับเรื่องของงบดุลของครอบครัวนะครับเดี๋ยวผมจะเอางบดุลของครอบครัวผมมาให้ดูแล้วกันนะครับว่าผมทำแบบไหนแล้วก็การทำงบดุลของครอบครัวเนี่ยมันจะมาส่งผลยังไงกับตัว cash flow projection ของวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นแล้วมันจะได้เห็นไอเดียในรูปแบบของการออมและการลงทุนด้วยวัตถุประสงค์ในการออมและการลงทุนสินค้าประเภทนี้ เพื่ออะไรเป้าหมายเรื่องอะไรนะครับ สำหรับวันนี้ครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันมานะครับในเรื่องของ cash flow projection นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผม pongsak wongniboonkit สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ